조그만 날갯짓 널 향한 이끌림 나에게 따라오라 손짓한 것 같았어. 애절한 눈빛과 무언의 이야기 가슴에
ภาพวาดเก่าแก่ โรงเรียนฮอสวอตส์ โรงเรียนเคมีในตำนาน
회오리가 몰아치던 그날 밤 오묘한
เช้าวันแรกแห่งการเปิดเรียน เด็กนักเรียนพากันมาเรียนตั้งแต่เช้าตรู่
그대의 모습에 넋을 놓고
เมื่อนักเรียนมาเข้าแถวพร้อมหน้ากันเพื่อรอเคารพธงชาติ ก็เกิดหลุมดำขนาดใหญ่ดูดเอานักเรียนไปยังที่แห่งหนึ่ง แท้ที่จริงแล้วที่แห่งนั้นคือฮอสวอตส์โรงเรียนเคมีในตำนานนี่เอง
하나뿐인 영혼을
เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนฮอสวอตส์โรงเรียนเคมีในตำนานแล้ว ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะเรียนวิชาเคมีชั้นสูง นักเรียนพากันแยกย้ายเข้าชั้นเรียนตามปกติ มีครูเดินเข้ามาในห้อง
뺏기고 그대의 몸짓에 완전히 취해서 숨쉬는 것조차 잊어버린 나인데
เมื่อคุณครูเข้ามาก็เริ่มด้วยบทเรียนแรกของเคมีเลย เด็กๆ วันนี้ครูจะสอนเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ จดตามบนกระดานเลยค่ะ ในทันใดนั้นเอง บนกระดานที่ขาวสะอาดก็ปรากฏตัวหนังสือสีดำขึ้น
사뿐히 앉아 눈을 뗄 수 없어. 시선이 자연
เมื่อนักเรียนทั้งห้องจดเสร็จในทันใดนั้นเองที่ตัวหนังสือสีดำบนกระดานก็หายไป แล้วปรากฏตารางสมบัติของธาตุขึ้นมาแทน คุณครูเริ่มออกเดินไปอธิบายตามโต๊ะนักเรียนทีละคน
스레 걸음마다 널 따라가잖아. 날 안내해줘. Yeah, 그대가 살고 있는 곳에 나도 함께 데려가줘. Oh, 세상이 끝이라도 뒤따라갈 테니 부디 내 시야에서 벗어나지 말아줘. 아침이 와도 사라지지 말아줘. Oh, 꿈을 꾸는 걸음 그대 나만의 아름다운 나비. Oh.
เมื่อคุณครูอธิบายจนเสร็จ ก็ให้แบบฝึกหัดมา2ข้อ โดยคุณครูจะไปอธิบายตามกลุ่มเหมือนเดิม
Oh yeah yeah yeah. Listen. 어디서 왔는지 어디로 가는지 친절히 여기까지 마중을 와준 너.
เมื่อคุณครูอธิบายจนเสร็จ ก็มีเฉลยขึ้นบนกระดาน ทุกคนต่างดีใจที่ในที่สุดตนเองก็ทำถูกต้อง
가파른 오르막 깎아진 절
เมื่อข้อความทั้งหมดหายไปจากกระดาน นักเรียนครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ และคุณครูก็เดินออกไปนอกห้อง
벽도 걱정 마 무엇도 두려울 것이 없으니 너를 보내 우아한 자태 Oh, 난 몇 번이고 반하고 사랑은 이렇게 나도 모르게 예고도 없이 불시에 찾아와.
เมื่อนักเรียนเข้าแถวพร้อมหน้ากันเพื่อหาวิธีกลับบ้าน ก็เกิดหลุมดำขนาดใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ดูดเอานักเรียนกลับมายังโรงเรียนเมืองพัทยา 11 ณ เวลาเดิมที่พวกนักเรียนจากไป การเรียนตามปกติก็เริ่มขึ้น
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
จากการทำเรื่องสั้นทำให้เราได้ความรู้เรื่อง ปริมาณสัมพันธ์และสมบัติของธาตุ